ตั้งแต่เล่นกับพวกมึงมาเนี่ยกูยังไม่เคยเจอกับระเบิดต่อหน้าตัวเองเลยพยายามเช็คกูก็ไม่เคยเจอ
เฮีย
อยากเจอเหรอ
มันมีแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวจริงๆอะที่เห็นไอ้เหี้ยโอมเตะแล้วตัวไอ้โอมปิวเลยอะ
เฮ้ย เฮีย ไอ้สัส มันมีทางเข้าอื่นเลยเหรอห้องน้ำเฮียอะไรมีสองประตูวะ What the fuck
ถ้าอยากเจอกับระเบิดใกล้เดี๋ยวกูพาไปกายมีด่านหนึ่งเจอรับประกันอ่ะกูให้มึงเข้าไปเคลียร์คนเดียวเลยเดี๋ยวกูเป็นเด็กเกาบอก
ใจเย็นๆน้อง
มึงแค่ไม่ต้องเช็คอะไรแล้วมึงกดเปิดประตูไปเลยเดี๋ยวมึงก็เจอระเบิดเองอะ เช็คทำไมวะเช็คทำไมวะ โอเคกูไม่เป็นเฮียอะไรเลย
ไม่น่ามีระเบิดไม่น่า
ไม่น่านะ
<laughs>
มีคนตายครับจ่า เขาตายตั้งแต่ประตูแรกเลยอ่ะ กูเพิ่งอ่านเมื่อกี้สิกูต้องอ่านใหม่อีกรอบเลยใช่ไหม เพิ่งโหลดเกมเข้ามาได้เดินอยู่สี่ก้าวไอ้เหี้ย ความปลอดภัยงั้นกูขอทำอย่างนี้แล้วกัน
น่ามีปะวะไม่เห็นอะ
อยากรู้ก็ลองทีมดูดิไก ไหนกูดูให้
กระจกมันไม่มีจริง
มึงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
จะกี่ทีกี่ทีก็เหมือนกันสินะ จำได้ครับ ไม่มี
ทำไมรอบนี้มันไม่มี
ตัวนี้มีระเบิดตัวนี้มีกับระเบิดตัวนี้มีกับระเบิดมาดูหน่อย
ไหนหน้าตาเป็นไง
ไหน
เดินไปได้นะ
อย่าเตะนะไอ้เหี้ย
นี่ไงเนี่ย
แม่มึงปิดดิปิดไปดิจะโดนผ่านกล้องกระจกอะ เออเนี่ยอันนี้เห็นเป็นลูกเลยแล้วทำไมรอบเมื่อ
ถ้ากูยิง
นี่ตัวนี้ก็มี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 
กี้กูมองไม่เห็นวะ แล้วมันแก้ไงกูต้องแง้มก่อนเหรอ
ต้องแง้มแล้วตัดเส้น
ใช่ใช่แง้มแง้มแล้วก็ไปมองหน้ามัน
นั่นแหละเออก็กด F ค้างมันจะมีให้กดตัดอยู่ เออ
ได้ถ้ามันแก้ไปแล้วอ่ะ
กูไม่รู้เมื่อกี้มันอาจจะยิงไม่โดนก็ได้ โอ้
ถ้ามันยังไม่แก้มันยิงได้แต่ถ้ามันแก้ไปแล้วมัน ไม่ได้ โลภาษาไทย
ไม่ไม่เมื่อกี้
ภาษาไทย ภาษาไทย
ไม่ใช่ เมื่อกี้กูยิง เมื่อกี้กูยิงทะลุประตูกูไม่คิดว่ามันจะยิงโดน
Oh my god.
<laughs> เนี่ย
เอาใหม่ไหม
พอแล้วไอ้เหี้ย